ค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรบ้านนานะคะ วันนี้เกษตรบ้านนาจะพาพี่น้องมาดูถั่วยายนะคะ ที่ยายปลูกไว้กับข้าวโพดนะคะ วันนั้นที่เรามาเก็บน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ มันยังเล็กอยู่ แต่วันนี้ โตแล้วค่ะ ไปกันนะคะ ตอนเย็นค่ะ ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วนะคะ แดดก็ยังร้อนอยู่นะคะ ช่วงหน้าหนาว พระอาทิตย์จะตกช้านะคะ แล้วก็จะสว่างช้า ก็เลยดูเหมือนตอนนี้จะสี่บ่ายสี่โมงเย็นนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วนะคะ นี่ค่ะข้าวโพดยาย ยายจะปลูกเรียงแถวเลยค่ะ ข้าง สระน้ำนะคะ ข้าวโพด ยาวจนสุดปลายบ่อเลยค่ะ กำลังโตนะคะ ข้าวโพดยาย ยายปลูก แต่ก่อนนี้ ข้างบ่อนี่ค่ะ ข้างบ่อนี่นะคะ ยาวไปนู่น ยายจะปลูกผักบุ้งนะคะไว้ขาย ทีนี้มันเริ่มแก่แล้วค่ะ มันเริ่มแบบ เริ่มแห้ง เริ่มเหี่ยว เริ่มแก่ตัวมันไม่ออกยอดค่ะ ต้องเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ หน้าฝนมันจะงามอ่ะ ช่วงนี้มันจะตายนะคะ แต่มันก็จะยังเป็น เป็นพันธุ์มีรากมันอยู่ค่ะ พอหน้าฝนเขาก็จะแตก ออกมาใหม่นะคะ ค่ะ กับบรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่ทุ่งนาบ้านนอกบ้านนาเรานะคะ เราจะมาดูถั่วยายกัน นี่ค่ะ โตแล้วนะคะ เยอะอยู่นะคะ พอได้เก็บกินนะคะ ไม่ต้องซื้อถั่วกินค่ะช่วงนี้ ยายบอกว่าถ้าจะเก็บให้เก็บตอนเช้านะคะ ถั่วมันจะกรอบแล้วมันก็จะสด มันก็จะหวานนะคะ อร่อยค่ะ ต้องเก็บตอนเช้ายายบอก ยายก็เก็บไปแล้วนะคะ เมื่อเช้าก็ได้ขายบ้างนะคะ ก็ไม่เยอะ เต็มเลยนะคะ ถั่ว ลูกเล็กๆก็ยังเยอะอยู่นะคะ แต่ก็ดีค่ะ เราได้เก็บกินไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามันโตพร้อมกัน เราก็จะกินไม่ทันขายไม่ทันนะคะ แค่นี้เราก็ได้ กิน ไปหลายเดือนอยู่นะคะ ถั่ว ปลูกแค่แถวเดียวค่ะ นี่ค่ะยังดกเลยนะคะ ลูกเล็กๆยังเต็มอยู่เลยค่ะ โอ้ ยายไม่ได้ฉีดอะไรนะคะ แต่จะมีฮอร์โมนที่เราทำเองขึ้นมาค่ะ ฮอร์โมนนะคะ เป็นฮอร์โมนที่เราทำเองนะคะ ทำเป็นสูตรของเราเองนะคะ มีส่วนผสมอะไรบ้างก็ เดี๋ยววันหลังจะไปถามยายให้ให้นะคะ แล้วจะมาบอกนะคะ น่าจะเป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับ ฉีดแมลงค่ะ ไม่ให้แมลงมันมา มาตอมมากินนะคะ ให้มันแบบ มันเป็น เชื้อราค่ะ แมงขาวๆนะคะ เยอะอยู่นะคะ อืม เก็บตอนเช้านะคะ ถั่ว ไปค่ะ อันนี้เราจะปลูกชมพู่นะคะ เอาไว้เขาโตขึ้น พอลูกเขาออกลูกค่ะ เราจะเอาผลของชมพู่ค่ะ ลูกของชมพู่ให้ปลากินนะคะ เป็นอาหารปลาได้นะคะ เพราะว่าต้นชมพู่ เราจะเอาไว้ให้ปลาในบ่อเรานะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าปลาเรายัง มีเยอะขนาดไหนนะคะ อันนี้มะม่วง มะม่วงนี้จะเป็น ฟ้าลั่น นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ อันนั้นก็จะเป็นเขียวเสวย ก็จะมีไม้ยางนา แถวนี้เขาปลูกไม้ยางนานะคะ เขาบอกว่า เราเอาเชื้อเห็ดอ่ะ เห็ดละโงกที่เป็นหมวก หมวกสีเหลืองๆอะค่ะ มาหว่านโคนต้นเขานะคะ หว่านที่โคนต้นเขานี่นะคะ มันจะทำให้เกิดเป็นเห็ดละโงกนะคะ เพราะแถวนี้เขาเขาทำกันค่ะ เขาจะมี สวนไม้ยางนานะคะ แต่ของเขาจะโต น่าจะโตประมาณ สูงกว่าต้นกล้วยไหมคะ ค่ะ แล้วเราก็เอาเชื้อเห็ด ละโงกมาหว่าน เขาจะออกช่วงหน้าฝนนะคะ ร้อนชื้นค่ะ ช่วงหน้าฝนนะคะ แถวนี้เขาทำกันนะคะ เขาขายโลตั้งสามร้อยนะคะ เราก็เลยสนใจก็เลยเอาต้นไม้ยางนามาลงนะคะ แต่ของเรา ดูแล้วก็น่าจะอีกหลายปีค่ะ กว่า กว่าจะโตนะคะ แต่เราก็ปลูกทิ้งไว้ค่ะ เผื่ออนาคตของเด็กๆนะคะ หญ้าวัวนี้ที่เราตัดไปแล้วอะค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะโตขึ้นมาอีกนะคะ เรารดน้ำเขาไว้ค่ะ เราตัดแล้วเขาก็จะโต ตัดแล้วก็จะโตค่ะ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ อันนี้มะขามค่ะ น้ำมะขามฝักใหญ่ๆค่ะ เรามาปลูกรวมกันนะคะ ผสมกันไปนะคะ หลายๆอย่าง อยู่ในแปลงผัก แปลงหญ้าวัวเรานะคะ แปลงหญ้าวัว อันนี้ก็น่าจะเป็นเขียวเสวยนะคะ เขียวเสวย อันนี้ก็เราตัดไว้นะคะ พรุ่งนี้เช้าจะได้เอาให้วัวเลยค่ะ กะทินะคะ ไม่สบายค่ะ ท้องเสีย อ้วก พาไปฉีดวัคซีนก่อนหน้านี้ค่ะ น่าจะได้วัคซีนเขาเลยรอดนะไม่ตาย สงสารหมามากเลยค่ะ ป้อนยากับยายนะคะ กะทิ เตต้า เป็นหมาล่าเริงค่ะ สองสามวันไม่สบายใจไม่ดีเลยค่ะ โซน ไม่กินข้าวนะคะ ที่ครับ เสียงหยังที่ รถ เออ <laughs> ที่หนูจะไปกินหยังบดีนะลูก หึ เดี๋ยวเป็นอีก ยิ่งห่อน ไป ไปเที่ยวกัน มาเร็ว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  ที่ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัวของเรากันนะคะ รางอาหารนะคะ เราก็จะมีฟาง มีอาหารเม็ดอยู่นะคะ เราผสมกันไปให้เขาค่ะ แล้วก็มีหญ้าสด หญ้าสดเราจะตัดมาให้กินตอนเช้านะคะ นี่เราจะใส่ฟางไปให้กินตอนเย็น ก็จะเอาอาหารเม็ดใส่ให้ในรางอาหารนะคะ ตัวไหนที่มาใหม่ เราจะแยกก่อนนะคะ เพราะเขาไม่คุ้นกันค่ะ ถ้าเอาไว้รวมกันเขาไม่ถูกกันค่ะ วัวมาต่างฝูงใช่ไหมคะ ถ้าเข้ามาใหม่ๆ เราก็จะแยกคอกนะคะ พอเขาคุ้นเคยกัน เราก็จะเอามารวมใส่ด้วยกันค่ะ แต่ตัวไหนที่ซนๆหน่อยเราก็จะแยกคอก ไปตรงนู่นนะคะ เนี่ยค่ะ ไปตรงนู่น นี่น้องเล็ก อันนี้ชอบกินอาหารเม็ดค่ะ ก็ต้องเอามาผสมให้เขานะคะ เนี่ยเจ้าแม่ข้อค่ะ คือทุกตัวจะกลัวตัวนี้นะคะ จะจะกลัวตัวนี้ ตัวนี้อยู่นานแล้วค่ะ อยู่หลายปีแล้วค่ะ ให้ลูกสองตัวนะคะ แต่ตัวที่สามเราผสมเทียมไปหลายรอบแล้วค่ะ เขาก็ไม่ท้องนะคะ แต่ดูเหมือนเขาท้อง แต่ไม่ท้องนะคะ เขาอ้วนนะคะ อ้วนมากเลยค่ะ จ๊ะอี คนเฝ้าวัวเลี้ยงวัวค่ะ เด็กเลี้ยงวัว กะทิ ที่ครับ ที่ปอกข้อไปไหน ฮะ อืม
ไป ไปเออไปไป เออ นี่เป็นคุณที่กันเนี่ย
เออ
คุณ เฝ้าใจโอ้บักหมอกมันมาบ่
ก็พี่บ้ามั่งสารบอกบอก
หมอก